โอ้โห
โอ้ ย
เฮ้ย
โอ
ยัง้ไงมา
ย เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยครับสามนับครับ
จบเกมครับโอ้ย โอ้ยน็อกเอาท์ครับ สุดยอดครับ
เกมเหมือนเดิมครับเดินครับแหมมียับซ้ายแล้วโอ้
ร้อยโอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้ my god
ล่นเลยครับฮุกซ้ายครับโลโบไหวไม่ไหวครับกรรมการนับแล้ว โอ้โห
ตายังรออยู่ครับตายังรออยู่ครับ
โอ้
นี่ครับเฮ้ย
โอ้ยโดนอีก
เอา
เฮ้ย
โดนอีกครับ
ดูใคร
น็อกไหมครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้นับที่สองครับ
เฮ้ย
เดินเบียดเข้าไปแต่ว่ายอดขุนพลได้ใจแล้วครับลูกคุณใจ
โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โห จบเกมครับไปเอาแล้วครับไปโอ้โหดูครับคนใน
ครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายเอาแล้วครับคนในตำต่อโอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ย
โอ
โอ้
เฮ้ย
้
ยโอ้โห
ลงไปแล้ว
โอ้โห
ไปเลยครับ
โอ้
สับศอกซ้ายครับโมเมนต์ซาบูเลือดครับเลือดทะลักแล้วครับโอ้โห
ครับแกโดนก็ไม่ยอมครับแหมแล้วดูยังสู้อยู่ครับโอ้ยโดนศอกซ้าย
โอ
โอ
ไปทียังไง้
ย
้โห
ยังไง
ไปอีกแล้ว
ลูกนี้
โอ้ย
ครับจะได้สิบหมื่น
บวกเข้าไป
ไปดิไปครับโอ้โหโอ้
บวกเข้าไปโอ้ยโอ
เอาละ
ย
้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนไหน
โอ้
ยังไงเฮ้ย
ย
เอานับเหมือนกันครับโอ้ย
ยังไงเอา
เอาฮิรันบนแผ่นดิน โอ้ย
โอ้โ
เฮ้ย
โอ
ห
ยัง้ไงมา
ย เรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยครับสามนับครับ
จบเกมครับโอ้ย
ตอนนี้เท่ากับเท่ากับว่าเสมอกันทุกอย่างครับ
ชิงดำ
เอาละครับต้องมาดูยกนี้โอ้มีฮุกซ้ายไปดอกสองสาม
โอ้โห ยกสามชาโดนี่เครื่องโอ้ยศอกซ้ายเอาครับแข้งขวาตามไปมีหมัดมังกรขาวยังไงครับเหยียบสายไฟหรือเปล่าไฟรั่วหรือเปล่าเลือดมาแล้วแตก
เลือดมา
แตกแล้ว
โอ้โห ที่เห็นตรงกันครับโดนศอกเองครับ
ยืนด้วยหัวใจเอ้าใส่เข้าไป
ไปครับ
จบได้ไหมปิดจบได้ไหมต่อยของอัปคัตยังไงหนึ่งสองโอ้ชาโด
โอ้ยจิ้มท้อง เลือดครับโอ้โห
ไม่ไม่ได้นับครับแผลแตกแผลแตกครับ
แผลแตกอ๋อดูแผลแตกครับ ไม่ได้ลดความไม่ได้มีเรื่องกับใครนะครับนี่คืออาวุธของ Muay Thai ครับจบเกมครับโอ้โห
อ้าว
ลุ้นทุกคู่เลยครับ
เอาละฮะไม่รู้ละคิดเยอะคิด้มากคิด
โอ ย
โอ้ย
น้อยไม่รู้แต่ตอนนี้ได้นับแล้วโอ้
เอาเอา
โอ
โห
โอ้ย
้ย
แม
หมัดครับหมัดครับ
่
ขาวจิ้มท้องหมัดมาเป็นชุดหมัดเป็นชุดกรรมการจ้องแล้วครับกรรมการเจียวศิลป์จะดูครับเอายังโต้อยู่ยังโต้อยู่เอาสอกเข้าไปต่างชาตินี่ไม่รู้สึกโอ้ย้โอ้ย
โอ ยชุดนี้
ยังไงยังทนยังไม่ยอม
ยังไงครับ แข่งแล้วกันครับ
นี่ครับมาแล้วแข้งซ้ายสองทีแล้วก็ตามด้วยศอกครับ
ได้ไปพร้อมๆกันเอ้ากรรมการไม่ไหวแล้วจับดูครับเดี๋ยวดูให้แพทย์ดูแผลก่อน ไหวครับผมพี่หมอว่าไงพี่หมอบอกจอนนี่ไหวแต่ผมไม่ไหวครับจบเกมเลยครับโอ้โห
โอ้